สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ เอาละทุกคน และแล้วก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะครับ กิจกรรม เจ็ด วันแล้วก็จะได้ในส่วนของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ไหนใครเปิดได้อะไรกันบ้างครับ แชร์หน่อย อยากรู้ แล้ววันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไร แต่ว่าผมไม่ได้ผสมในส่วนของพวกสีแดงนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ลุ้นทองนะครับ แต่ถ้าใครที่ผสมสีแดงแล้วปรากฏว่าได้ได้แดงเหมือนเดิม อันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นสีทอง นี่นะครับ เราก็กดรับเลย เดี๋ยวในส่วนของตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะเอาก็คือศิลาวิญญาณนี่แหละ <laughs> เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเกลือนะครับ แล้วผมจะเอาไปผสมอีกทีนึงแล้วกันเผื่อมันจะติดสีแดง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าการสุ่มกาชาของผมเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง เหมือนเดิมเลยครับ สุ่มสามอย่าง สามอย่างที่ว่านี้นะครับก็จะมีในส่วนของวัตถุดิบมังกร สัตว์วิญญาณแล้วก็คัมภีร์ skill นะครับ เดี๋ยวสุ่มทั้งหมดเลยแล้วกัน มาเริ่มกันที่รอบแรกเลยนะครับ ไปห้าสิบใบ โชว์ ตันตันตึม อืม หนังแดงไหมครับ ไม่เป็นไรนะ ไปกันต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ ไป เราอยากรู้แล้วว่าของในกล่องพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้เปิดในตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับ อืม ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ตันตัน ตึม เอ้ยยะมาแล้วท่านผู้ชมโผล่มาแล้วหนึ่งอัน แต่ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ หนึ่ง สองสาม เอ้ย หนังมังกรนั้นหายากครับ ไปกันต่อเลย ตันตัน ตึม อืม ย่า ความหวังของผมตอนนี้ผมอยากได้คัมภีร์ skill แดง หรือไม่ก็สัตว์วิญญาณนะครับ แต่ของแดงได้ก็ดีนะ แต่มันไม่มีปัญญาจะทำนะครับตอนนี้ ของมันหายากแล้วก็ไฮด้าแพงด้วยอ่ะ เนี่ยก็รอไฮด้าลงอยู่นะครับ ไม่อยากทำของแพงมาก อ่า ครบแล้วนะครับ ไปไปต่อกันที่สัตว์วิญญาณเลย ใกล้เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดได้ครบเนี่ยมันจะได้ตัวอะไรนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้แต้มสัญญาของผมเนี่ย มันจะได้ตัวซ้ำไหมนะครับ แต่ขอเถอะ อย่าซ้ำ <laughs> ถ้าซ้ำก็อาจจะได้เอาไปผสมนะครับ แล้วก็จะได้มีโอกาสลุ้นพรมังกรแบบพื้นสีทองเหมือนชาวบ้านเขาบ้างไงครับ ไปสามรอบนะครับ ตันตันตัน ตึม อืมโอเค ยังไม่มานะครับ ไปตอนที่รอบที่สองเลย ไป ตันตันตัน ตึม เอ้ยเอ้ยโอ้ อืมอืมอีกหนึ่งรอบนะครับไป เอาละออกมาเลยเกลือเยอะๆอืมเอ้ยนี่มาแล้ว อยากเจออยากเจอ one two three เอ้ยโอ้โหแลมเปอร์ผู้ส่งวิญญาณนะไม่เป็นไรเราไปต่อกันที่คัมภีร์ skill เลย อันนี้มีทั้งหมดสี่สิบสองใบนะครับก็แสดงว่าได้สี่รอบแค่นั้นนะ ไปรอบแรกนะครับ เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราไปผสมกันนะผมมีสัตว์ฟ้ารออยู่หลายตัวเลยทีเดียว เผื่อมันจะติดแดงนะครับแล้วเราก็ไปเปิดในส่วนของพรมังกรพร้อมกัน คือตอนนี้คนในแคลนผมได้สัตว์แดงหลายคนมากเลยนะ ในส่วนของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ผมเนี่ยไม่รู้จะได้เหมือนเขาไหมนะ ก็อยากได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีหกตัวแล้วก็ตาม นี่ มาแล้วเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม เอ้ยเออ ไม่เป็นไรนะครับเหลืออีกหนึ่งรอบไป นี่ เอ้ยมาไหมมาไหมมานะครับมาอืมอยากเจออยากเจอขอแดง หนึ่ง สอง สาม เอ้ยเออโอเค ไม่มานะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกอันนี้ก่อนนะ ปลดผนึกนะครับ เฮ้ยมันเหลืออีกหนึ่งนาทีอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปที่คลังดีกว่า ไปที่คลังนะครับโกดังส่วนตัว เพื่อที่จะว่าไปเอาของออกมานั่นเอง แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่คลังส่วนตัวแล้วนะปราสาทบิชรคนเยอะมากเลย คือคิดว่าเขาน่าจะมาขอพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวผมดึงสัตว์ฟ้าออกมาก่อนเตรียมผสมนะครับ เดี๋ยวเราผสมในส่วนของสีเขียวกันก่อนแล้วกัน อันนี้นะครับสัตว์วิญญาณนี่แน่ จึ๊บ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 นี่ได้มาหนึ่งตัว เอาอีกเอาอีกจึ๊บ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 อืมไม่พอไม่พอเอาอีก นี่นี่เออแล้วก็ไปที่คัมภีร์วิชานะครับ ต่อต่อเลยจึ๊บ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 สองเล่มนี่นี่ นี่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 อืมเกลือ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอืมเกลือไปอีก เออมาอีกนี่อุ้ยจู่โจมสายฟ้าแลบ แสดงว่าผมโอ้มาอีกมาอีก โอ้สายฟ้าแลบอีกหนึ่งอันนะครับ แสดงว่าผมอัพ skill ได้แล้วนะเนี่ยเอ้ยเป็นขั้นหกแล้วนะท่านผู้ชม อ๋อต้องไปปลดล็อกก่อน หลังจากนี้ผมก็น่าจะเริ่มหา skill อ่าขั้นแดงรัวๆแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะได้ ให้ skill นี้มันแรงขึ้นเพราะว่าตอนนี้อารีผมค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะประมาณ สามสี่ clan ได้นะตอนนี้โดนล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ยอมเช่นกันนะเรื่องอะไรจะปล่อยมันล่าอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมเราก็ต้องล่ามันคืนนะครับ เดี๋ยวในส่วนของแดงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ นี่นะครับสัตว์ฟ้า เดี๋ยวผมปลดผนึกมันออกมาก่อนเมื่อกี้มันเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆนี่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 มาแล้วนะครับ อุตส่าห์ดองไว้ตั้งเยอะ ต้องมาแหละสักตัวหนึ่งนะครับ นี่อุ้ยเข้าผิด ผสม นี่นะครับ แล้วก็ไปที่สัตว์ฟ้าดูนะวันนี้ได้กี่แถว สามแถวคิดว่าจะมาไหมครับ เอาละนะตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อืมนึกถึงใครดี <laughs> จะมาไหมเนี่ยจะมาหรือเปล่าจะมาไหมเนาะจะมาหรือเปล่าเอาแล้วนะครับผมจะผสมแล้วนะ หนึ่ง สอง สามเอ้ย โอ้ยไม่ได้เอาท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่มาเลย ทำไงดี อ๋อเหลืออีกหนึ่งก๊อกนะครับเอาแล้วนะ <laughs> เท่ากับว่าได้ผสมสี่แถวนะครับเพราะอันนี้มันก็เลทผสมเหมือนเหมือนกัน มีโอกาสได้แดง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้เท่ากับเลทผสมแหละ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ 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 โอ้โห ได้วัว เอ้ยเหลืออีกเหลืออีกหนึ่งแถวเอาวะหนึ่งแถวก็เอาวะ นี่นะครับเดี๋ยวนะ นี่หนึ่งแถวหนึ่งแถวก็เสียวได้ เอานะ หนึ่ง สอง สามเอ้ย โอ้ยไม่มาท่านผู้ชมจบแล้วซีซั่นนี้ โอเคผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ของดีๆกันไปเยอะแยะเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย